เฮ้ยอะไรอะผีเสื้อมันน่ารักเหลือเกินโอ้ยแหกโอ้ยโอ้ยเอี่ยววะไปเกือบโดน
เจอกับสิ่งลี้ลับที่แข็งแกร่ง
ยอมซะ การกระทำที่ประมาทของเธอเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้เข้าใจไหม
ก็ไม่เข้าใจอะครับ ก็ผมก็กดอยู่ดีอะเอ้ยเจอกัน
อีดอก
กับดินแดนของโลกใบใหม่ เอมี่ นั่นเธองั้นเหรอ
ก็ใช่สิจ๊ะ Sonic จะเป็นใครไปล่ะมาเป็นผัวฉันเถอะ
งั้นให้ไวเลยครับ นี่อีแม่ชะนีนี่ เฮ้ย กูรักเดียวใจเดียวโว้ยถ้าเงินไม่มากพอเผชิญหน้ากับภัยคุกคามครั้งใหญ่
โอ้ย
ก็
ตัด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 
ค้นพบเรื่องราวความลับสมัยก่อน
เธอวิ่งไปไหนไม่ได้ตลอดหรอกนะออกเดินทางได้แล้ว
ใครตดอันหน้ากูวะเฮ้ย สร้างพรมแดนใหม่ Sonic Frontier แปดพฤศจิกายนนี้ เอมี่
นั่นเธออย่างนั้นเหรอโดนจับบ่อยเหลือเกิน